วันนี้เราจะทบทวนในเรื่องของการเรียนสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ซึ่งเราได้เรียนมาก่อนหน้าแล้วใช่ไหมคะ วันนี้จะเป็นการสรุปความรู้ทบทวนความรู้ของนักเรียนโดยการทำแบบฝึกผ่านเกมคาฮูนะคะ รหัสมาแล้วเด็กๆเข้าห้องเรียนได้เลยค่ะ กติกาคือใส่ชื่อแล้วก็เลขที่ของตัวเองนะคะ ให้เรียบร้อย ตกแต่งตัวละครของตัวเองได้ เหลืออยู่2คน สองคนนั้นคือใคร 20อ่ะ พร้อม ข้อแรก โอ้โห ยอดเยี่ยม แสดงว่าเด็กๆเริ่มมีความรู้ในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเราบอกแล้วนะคะ รูปทั่วไปของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวต้องอยู่ในรูปของอะไรคะเด็กๆ รูปทั่วไปของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคือ ax บวก b เท่ากับ 0 นะคะ ดังนั้น ข้อสีแดงไม่ใช่เพราะอะไรคะ มีตัวแปร2ตัว สีเหลืองไม่ใช่เพราะอะไรลูก A คูณ A เป็น A กำลัง 2 เลขชี้กำลังเป็น 2 ไม่ใช่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สีเขียวที่ไม่ใช่เพราะอะไรคะ x ยกกำลัง 3 นะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือสีฟ้าเดี๋ยวดูนะว่าใครจะได้ลำดับ ที่1 2 3ปวเรศโอ้โห ดูข้อต่อไป ทบทวนย้ำความจำอีกรอบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สีแดงทำไมไม่ใช่คะเด็กๆ A กำลังสองตัดทิ้งไปสีฟ้า มีตัวแปรสองตัวไม่ใช่สีเขียว มีตัวแปรสองตัวข้อที่ถูกต้องก็คือสีเหลืองนะคะ ดูนะใครจะขึ้นแท่นลำดับที่1 2 3โอ้โหปวเรศตบมือดังๆให้กับปวเรศหน่อยลูกตามด้วยโซเฟียแล้วก็ คนที่สามคือใครอ่ะ อารี ดูข้อต่อไปนะว่าใครจะแซงหน้าปวเรศได้ ถูกอยู่10คนนะคะ พอเจอสมการแบบนี้เราต้องรวบตัวแปรกับตัวแปรเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ มี A มี A จับตัวเลขหน้าตัวแปรเขาบอกว่า15ลบ7 15ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ15ลบ7เหลือ8 8เป็นบวกเป็นลบ ทำไม8ถึงเป็นบวก ทำไม8ถึงเป็นบวกคะ เพราะอะไรลูก เพราะ15มากกว่า7 15เป็นบวกคำตอบก็เลยเป็นบวก ได้ 8a ใช่ไหมคะตัดช้อยสีเหลืองกับสีแดงออกไปเลย เสร็จแล้ว9อยู่ฝั่งซ้ายมือย้ายไปฝั่งขวามือจากบวกเปลี่ยนเป็น จากบวกเปลี่ยนเป็นลบนะคะ13ลบ9เหลือ13ลบ9เหลือ4ก็เลยกลายเป็น 8a บวก4นะคะดู ไอด้ามาลำดับที่1วาวาลำดับที่2แล้วก็ภูใช่ไหมลูก ภูเรือลำดับที่3ดูข้อต่อไป โอ้ยอดเยี่ยม ถูก 16 คน ดูนะใครขึ้นแท่นลำดับ 1 2 3 วาวาไอเดียแล้วก็ภูเรือนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ยอดเยี่ยม ถูกไป 19 คนทำได้เร็วมากเลย ลำดับที่ 1 2 3 ข้อสุดท้าย ดูลำดับ 1 2 3 นะคะ โฟกลำดับที่ 3 ขอเสียงตบมือ ลำดับที่ 2 วาวา ลำดับที่ 1 ไอด้าหรือไอเดีย ฮะ ไอเดียคือใครอ่ะ โอ้โห สุดยอด เด็กๆคะดังนั้นวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในรูปทั่วไปแล้วก็คำตอบของสมการนะคะ ดังนั้นฝากเด็กๆกลับไปทบทวนหมั่นทำแบบฝึกบ่อยๆ แล้วเราก็จะมีความชำนาญนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ